S O S Special.
เย้เย้สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวสยามสแควร์ทั้ง สิบเอ็ด ซอยนะคะ รวมไปถึงทาง ดับเบิลยู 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 ดอท S O S Radio Online ดอท คอม ด้วย หลังจากที่แองจี้จัดรายการผ่านมา สาม ชั่วโมงเต็มๆนะคะ ตอนนี้อย่างที่เราบอกว่าความพิเศษของ S O S Radio ในวันนี้ค่ะ เราจะมีกลุ่มหนุ่มๆศิลปินที่โด่งดังมากในเว็บไซต์ YouTube ยอดวิวเขาถล่มทลายนะคะ ไปกว่าล้านวิว ไม่รู้จะจริงหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับกลุ่มศิลปินนี้ที่ชื่อว่า The Unknown ค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหม
ทักทายชาวสยามสแควร์ทั้ง สิบเอ็ด ซอยหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่า แนะนำตัวเลยค่ะ แต่ละคน ชื่อเสียงเรียงนาม
ครับ
อ่า
นักร้องอ่ะ
กิ๊ก กิ๊กครับ กิ๊ก
กิ๊กกิ๊กทำหน้าที่อะไรคะ
beatbox ครับ
beatbox อ่ะ
ครับ
เนทครับ
ค่ะ
นั่งเฉยๆครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเห็นเขานั่งเฉยๆนะคะ
ครับผมวินครับร้องนำครับ
ค่ะ
ท็อปครับเล่นไวโอลินครับ
ไวโอลินด้วย อ่ะเอาพูดถึงการรวมตัวก่อนดีกว่า มารวมตัวกันได้ไง
เริ่มต้นเนี่ยครับก็คือต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยไม่มีความคาดหวังก่อนถูกต้องไหมก็คือตอนแรกเนี่ยผมอยู่ที่คอนโดครับแล้วที่คอนโดของผมเนี่ยใกล้กับห้องวิน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
อยู่แบบว่าติดติดกันเลย แล้วก็ห้องของฮาร์ดมือกีตาร์ครับอยู่ตรงข้ามกันเลย
ค่ะ
อืม
ก็ว่างครับไม่มีอะไรทำก็เลยลองเออลองมาอัดลง
โอ้
Socialcam เล่นๆกันไหมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยทำกันเล่นๆปรากฏว่าลงเพลงแรกคืออยู่ต่อเลยได้ไหมทาง
อืม
Socialcam นะฮะก็
อ๋อ
คืนแรกนะลงไปจากคนไม่มีไม่มีคน follow มีปะมีประมาณสองร้อยคน
มีสองร้อย
อ่าวันแรกครับเออสามพันไลค์ก่อน
มู
ตื่นพอสักพักหนึ่งประมาณ สองสาม ชั่วโมง ช่วงเช้าๆบ่ายๆครับก็เป็น
ค่ะ
ห้าพัน เจ็ดพัน หมื่นหนึ่ง
อา
เร็วมากครับ ก็เลยทำต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาร่วม สี่ เดือนได้แล้วครับ
สี่เดือน ณ
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้ลง Socialcam
อ่าลง Socialcam ครับ
โพสต์ลงใน YouTube ด้วย
YouTube เพิ่งทำครับ
ถูกไหมคะ
ยังไม่โปรโมทรออ่า
อ๋อเพิ่งทำ อ่า
ซิงเกิลรอ เอ็ม วี ลงแล้วค่อยเอาโปรโมท
แสดงว่าทุกอย่างนี้เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ความสมบูรณ์ของวงเนี่ยเชื่อว่ามาครบเต็มขนาดนี้ เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนว่าฝีไม้ลายมือเขาเป็นแบบไหน แต่ว่าเพลงแรกที่บอกไปว่า cover คืออยู่ต่อเลยได้ไหม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ความพิเศษมันยังไงคะ
ความพิเศษมีอยู่แค่ความเป็นธรรมชาติมั้งครับ คือผิดเป็นธรรมชาติ เพี้ยนเป็นธรรมชาติ เพราะว่าอัดกัน take เดียวแล้วก็จบเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ก็ยังได้ ห้าพัน กว่าไลค์ใช่ไหม
มันเป็นความดิบอะครับ
หมื่นครับ
มันเป็นความดิบของ
หมื่นนะ
ใช่ครับ
เรา เราไม่มีการตัดต่อไม่มีการ
อืมอืมอืมก็คือทำออกมาด้วยครั้งแรกแบบ virgin เลยเอาง่ายๆอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
ไม่
เปิดครั้ง
ใช่
คิดว่าจะมีคนดูก็โพสต์โพสต์ไปเพราะว่าเราอยากจะให้คนเขาฟังบ้างอะไรเงี้ย
แรกเลยนะอ่าอ่า อืม
ใช่
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเดินนานไม่ถึงสักที และทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย คงไม่มีทางใช่ไหม ให้เธอยอมรับใจที่ฉันมี คำว่ารักไม่มีค่าพอต่อเหตุผลใดๆที่เธอต้องการ หากว่าเธอยอมรับฟัง เสียงหัวใจจากฉัน คำว่ารักเพราะเหตุผลใดไม่ต้องเข้าใจเพราะฉันไม่ต้องการ และทุกคำที่เธอจะฟังต่อจากนี้ คือทุกสิ่งที่ตรงมาจากใจฉัน เพราะมันคือความจริงใจจากหัวใจจริงๆและไม่ขอเหตุผลทั้งนั้น คำว่ารักของฉันนั้นเธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใคร ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป คือเธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียว และที่ยังเหมือนของตะวันสุดท้าย เพราะว่าเธอยังคงลังเลอยู่ใช่ไหม คงไม่มีคำใดๆที่จะเธอเรียกร้อง หากว่าเธอเพียงจะเข้าใจ คงไม่ต้องการอะไรแล้วจากวันนี้ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากจะอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกุมนอนฝันร้ายแต่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกกันแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากจะอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
สุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปฟังเพลงที่อยากจะ present ให้ทั้งชาวสยามสแควร์ได้ฟัง แล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมทาง S O S Radio YouTube ด้วยเนี่ยนะคะ อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังไว้บ้าง หนึ่ง ผลงานของเราจะไปติดตามได้ที่ไหนขาย on sale ได้เลย hard sell ได้เลย แล้วก็ขอกำลังใจแล้วกันเนาะกับสิ่งที่กำลังจะก้าวต่อไป
ครับ
อ่านะคะ
อ่ะทางช่องทางช่องทางแรกเลยเอาโซเชียลของบินก่อนอะไรเอ่ย
อืม ค่ะ
อ่า W I N เว้นวรรค The Unknown ครับ
อืม
อ่าครับแล้วก็
Win The Unknown
ครับผมแล้วก็อีกทางช่องทางหนึ่งก็คือ
ค่ะ
Socialcam เหมือนกันครับ
ค่ะ
Geeks กันนะครับสะกด G I G G S นะครับ Gigs
จริงๆ search คำว่า The Unknown ก็จะขึ้นของ
อืมก็คือ
ไม่ขึ้น
พวกพวกเราทุกคนเลยครับ
ขึ้นแล้วขึ้นไหม
อ่าครับ The Unknown ก็
ค่ะ
T H E ใช่ไหม
T H E
อืม
U N K N O W N แล้วก็เครื่องหมาย
ค่ะ
เครื่องหมาย
question mark
ติดกันใช่ไหม
ใช่ ครับ
ไม่ต้องติดครับเว้นวรรค
The Unknown ติดไม่ติดเอาเว้นวรรค
อ่าครับ แล้วก็รวมถึงช่องทางทาง
อ่า
YouTube ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้โปรโมทกัน แต่ก็ลองไปดูกันได้คร่าวๆนะครับ
อืม อ่า
ใช่แล้ว
หกหก ครับ The
ค่ะ
Coming soon
Unknown ครับ เก้าเก้า ครับผมก็ลองเข้าไป search ดู
อ่า อันนี้คือช่องทางการติดตามผลงานของพวกเขา
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าถึงแม้ว่ายังไม่ได้โปรโมทนะคะ แต่ว่ายอดวิว หรือว่ากดไลค์เนี่ยก็คือทะลุไปเยอะมากแล้ว
ครับผมเกินคาดหวังไปแล้วครับใช่
นะคะ ใช่แล้วนะคะ เราก็เลยจับเขามาอยู่ในช่วงของ Let's Subscribe เนี่ยแหละค่ะ
สำ
ครับ แล้วก็ต้อง
อ่า
สำหรับใครที่เคยฟังเพลงของพวกเราหรือติดตามเราอยู่เราก็อยากจะขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยส่งเสริมพวกพวกเรา
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสมีเพลงอะไรอยากจะขอขอมาได้ครับ
อืม
ถ้ามีโอกาสได้ทำเดี๋ยวพวกเราทำแน่นอนครับ
ครับเพราะเราต้องบอกครับว่าคนคนเดียวครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ครับแต่ว่าโลกของพวกผมนะครับจะเปลี่ยนไปได้นะครับ
น่า หล่ออีกแล้ว
ถ้าพวกคุณช่วยกันติดตามช่วยกันไลค์นะครับ
ครับ
อืมหล่อมาก
อ้อ
หล่อมาก
โอ้หล่อทุกเม็ด ในชีวิต จะมีหนึ่งฤดูทำให้ฉันนั้นรู้สึก คิดถึงคนหนึ่งคน เธอคนนั้น เราพบกันและต้องไกล ในวันที่ฝนพรำเช่นวันนี้ ฝนตก ยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่มช่ำอุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ก็ขอฝากลมฝนช่วยเป็นสื่อให้เธอรู้ ว่าฉันคิดถึง และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ ฉันเหงาเธอรู้ไหม ฉันหนาวจนแทบขาดใจ ไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมาหา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า โอ้
S O S Special.